ตัวนี้เป็นสว่านโรตารี่แบบไร้สายนะครับ มอเตอร์ brushless ยี่ห้อ skil นะครับ ฟังเสียงนิ่มๆเลยนะครับ มาพร้อมด้ามจับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มี 4 แบบนะครับ ตัวแรกก็เป็นแบบเจาะธรรมดานะครับ อันที่ 2 เป็นแบบเจาะกระแทกนะครับ นี่ครับ เจาะปูน อันที่ 3 ก็จะเป็นแบบกระแทก แล้วก็เจาะไปด้วยนะครับ ตัวที่สุดท้ายก็เป็นกระแทกธรรมดานะครับ ต่อไปก็เป็นการปรับตัวนี้ครับ ปรับระยะการเจาะนะครับ นี่ครับ แค่กดเข้าไปก็เลื่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดระยะว่าจะเจาะลึกขนาดไหนนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5 แอมป์ 20 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จแบบชาร์จเร็วนะครับ แท่นชาร์จใหญ่มากครับ นี่วิธีใส่ก็สไลด์เข้าแบบนี้เลย มันก็จะเข้าล็อกนะครับ แล้วก็แถมหัวดอกสว่านนะครับ หัวสำหรับจับดอกสว่านแบบเจาะนะครับ วิธีใส่ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ดอกจับดอกสว่านนะครับ เข้าไปหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ นี่สุดแล้วก็จะใส่น็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ยึดด้านในนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นการหมุนเข้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาทดสอบดูนะครับ ก็จะมาลองเจาะไม้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นท่อนไม้เลยนะครับ ออกแรงไม่มากนะครับ ก็กดลงไปเลยง่ายๆเลยนะครับสำหรับการเจาะก็เร็วมากครับ นี่ครับ ไม่ได้กดอะไรมากนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ นี่เข้าแบบง่ายๆเลย อันนี้ก็มาลองเจาะปูนนะครับ นี่เป็นดอกเจาะปูน เจาะตรงพื้นเลยนะครับ นี่ครับ กดแป๊บเดียวครับ อัตรากระแทกนะครับ จะอยู่ที่ 4,500 ครั้งต่อนาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาที น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1 กิโลนะครับผม น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ รับประกันตัวเครื่อง 1 ปีนะครับ แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่แท่นชาร์จ 6 เดือนนะครับ